เกิดอะไรขึ้น แนนน้องสาวหนิงปณิตา โพสต์ภาพพี่แอดมิดลั่นพี่ฆ่าใครอย่าแตะ จากกรณีที่แนนชุมพิชาน้องสาวหนิงปณิตา ได้ออกมาโพสต์ภาพหนิงนอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมกับข้อความเล่าว่าที่จริงวันนี้ 13/12 ช่วงเย็นนะทานข้าวกับเพื่อน เลยเห็นว่าพรุ่งนี้วันเกิดนางเลยคิดว่าถือโอกาสจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้หมวยไปด้วยซะเลย แต่สุดท้ายมาลงเอยที่แอดมิดเพราะคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งที่สร้างหนี้สร้างเรื่องราวไว้ไม่จบสิ้น และไม่มีรับผิดชอบใดๆ จนต้องมาปวดหัวถึงนางหมวย จึงทำให้วันนี้ต้องแคนทุกอย่างเลย ทางร้านอาหารต้องขอโทษ และขอบคุณพี่จุ๊บ อุ๋ม พี่น้อง พี่เอ ที่เตรียมเรื่องอาหารเครื่องดื่มใดๆไว้ และต้องมาแคนทุกอย่างในช่วงเวลาสุดท้าย ต้องขอโทษมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เตรียมตัวมาร่วมงานเย็นนี้ ที่ให้ความรักหนิงมาโดยตลอด แค่ส่งหาว่าอยากเซอร์ไพรส์ให้หนิงหน่อย อยากให้นางแฮปปี้ เพราะว่าปีนี้จะไม่จัดงานเลี้ยงเพราะนางจะอยู่ลูกยายนิรินตัวแสบ และทุกคนพร้อมเคลียร์ และพูดเหมือนกันไปพร้อมกับที่มาร่วมงานเย็นนี้แน่นอน และพี่ๆบางส่วนก็เคลียร์ไม่ได้จริง ก็ส่งของขวัญมา ไม่ว่าจะเป็นพี่ส้ม พี่ขวัญ พี่เป็กกี้ หนูแดง ฮาน่า พี่แหน พี่อ้อ ตั้ม เบน ตกหลงไปบ้างต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ หายไวๆนะจ๊ะหมวย #พี่ข้าใครอย่าแตะ